ราคาไทยมาแล้ว realme เจ็ด ไอ และ realme c12 Smartphone ราคาประหยัดจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตจุใจมีชาร์จไว ราคาเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาไทยมาแล้ว realme เจ็ด ไอ และ realme c12 Smartphone ราคาประหยัดจอ เก้าสิบ เฮิรตซ์ แบตจุใจมีชาร์จไว ราคาเริ่มต้นเพียง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ล่าสุดทาง Realme ประเทศไทยก็ได้เปิดตัว Smartphone รุ่นใหม่พร้อมกันถึง สอง รุ่นครับ นั่นก็คือรุ่น realme เจ็ด ไอ และ realme c12 นั่นเองครับ เพื่อลุยตลาด Smartphone ระดับเริ่มต้นและระดับกลาง ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่รุ่น realme เจ็ด ไอ ก่อนนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดหนึ่ง คูณ เจ็ดสิบห้าจุดห้า คูณ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ Ultra Smooth Display ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus หนึ่งพันหกร้อย คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล พร้อมค่า refresh rate สูงสุด เก้าสิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกหกสอง ความเร็ว สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ แปด กิก ส่วนรอมให้มาแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ microSD ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สี่ ตัว เอ ไอ Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด โครงสร้าง หก ชิ้นเลนส์ มีระบบโฟกัสภาพแบบอัตโนมัติ พี ดี เอ เอฟ กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสิบเก้า องศา รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง โครงสร้าง ห้า ชิ้นเลนส์ กล้องมาโครความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ระยะโฟกัสใกล้สุด สี่ เซนติเมตร และกล้อง บี ดับเบิลยู ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าเป็นแบบ In Display Selfie ความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์รับภาพ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สี่เจ็ดหนึ่ง รูรับแสง เอฟ สองจุดหนึ่ง มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ และ ห้า กิกะเฮิรตซ์ มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ รองรับการระบุตำแหน่งด้วยระบบดาวเทียม รองรับการใช้งาน สอง ซิมการ์ด พร้อมถาดซิมการ์ดแบบ Triple Slot มี ยู เอส บี Type C มีทั้งหมด สอง สีคือ สีเขียว Aurora Green และสีฟ้า Polar Blue ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ รองรับระบบชาร์จไวแบบ สิบแปด วัตต์ Quick Charge อีกด้วยครับ มาต่อกันกับสเปคของ Smartphone รุ่น Realme c12 กันเลยนะครับ ตัวเครื่องมีขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดห้า คูณ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า คูณ เก้าจุดแปด มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้ากรัม หน้าจอแสดงผลเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียด เอช ดี Plus แหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี สามสิบห้า ความเร็ว สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ ที่ สาม กิก ส่วนรอมให้มาแบบ ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ให้มาที่ สามสิบสอง กิก รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ Micro เอส ดี ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว Triple Camera กล้องตัวหลักความละเอียดสิบสามล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสอง พร้อมระบบโฟกัสภาพแบบอัตโนมัติ พี ดี เอ เอฟ กล้อง บี เอ ดับเบิลยู ความละเอียด สองล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ และกล้องมาโครความละเอียด สองล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดสี่ ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด ห้าล้านพิกเซล รูรับแสง เอฟ สองจุดศูนย์ มีเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือด้านหลังของตัวเครื่อง มีช่องหูฟัง สามจุดห้า มิลมาให้ด้วยครับ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ รองรับการระบุตำแหน่งด้วยระบบดาวเทียม รองรับการใช้งานพร้อมกัน สอง ซิมการ์ด พร้อมถาดใส่ซิมการ์ดแบบ Triple Slot ระบบปฏิบัติการ Android สิบ ครอบทับด้วย MIUI มีพอร์ต Micro ยู เอส บี ให้แบตเตอรี่จัดหนักถึง หกพัน มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จย้อนกลับ ยู เอส บี Reverse Charging อีกด้วยครับ โดย Smartphone รุ่น Realme เจ็ดไอ มีราคาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท และพร้อมวางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไปครับ ส่วนรุ่น Realme ซีสิบสอง มีราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท วางจำหน่ายตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม เป็นต้นไปครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม หรือจะสั่งจอง Smartphone ทั้งสองรุ่น เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ